เดี๋ยวจะยกไปถวายปู่เนาะ หนึ่งสองสาม เออ
ไอ้โหนะ เทวดามาให้
เอาพี่เอา สาธุบารมีหลวงปู่ศิลา เออโหเหาะเลยพ่อ
ขอพรองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จขอให้องค์พระพิฆเนศช่วยหลวงปู่พระมหาศิลาสร้างวัดให้สำเร็จด้วยเถิดเนื่องในวันฉลองอายุวัฒนะนะครับวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นงานมหามงคลนะครับฉลองอายุวัฒนะครบ แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงปู่พระมหาศิลาพระที่ผมศรัทธาและดำเนินรอยตามคำสอนของท่านครับซึ่งผมและพี่อาจารย์ป่านะครับเราสำนึกในเมตตาของหลวงปู่ครับเราจึงอยากนำของขวัญนะครับไปถวายหลวงปู่ซึ่งสิ่งนั้นก็คือรูปหล่อพระพิฆเนศนะครับซึ่งสูงเกือบสองเมตรครับก็คือพี่อาจารย์ป๋าเนี่ยครับแกก็เป็นพราหมณ์เจ้าพิธีนะครับซึ่งนับถือนะครับและเป็นสายตรงของพระพิฆเนศอยู่แล้วผมเองก็เคยได้ไปสักการะพระพิฆเนศนะครับที่ประเทศเนปาลและพอผมเดินทางกลับมานะครับชีวิตผมก็พลิกชีวิตนะครับแล้วก็ชีวิตดีมากๆทำอะไรก็สำเร็จจนถึงทุกวันนี้ผมจึงเชื่อว่าองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จดังนั้นนะครับจึงปรึกษาพี่ป๋าว่าเราเนี่ยนะครับนำเงินปัจจัยของตัวเองเนี่ยนะครับมาหล่อองค์พระพิฆเนศนะครับเป็นองค์ทองเหลืองสูงเกือบสองเมตรครับโดยทำด้วยทองเหลืองทั้งองค์ครับแล้วก็มีการลงสีนะครับลงยาเนี่ยนะครับเป็นสีขาวนะครับกับสีทองซึ่งงดงามสง่าอย่างที่คุณเห็นเนี่ยแหละครับตั้งใจจะนำมาถวายหลวงปู่ในวันมหามงคลวันนี้ครับ
เดี๋ยวจะยกไป ถวายปู่เนาะ
ตอนนี้กำลังขน องค์พระพิฆเนศนะครับสูงเกือบสองเมตรเนี่ยกำลังจะนำลงมาที่ วัดของหลวงปู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะ นำมาถวายมอบให้แก่หลวงปู่นะครับในวันฉลองอายุวัฒนะพรุ่งนี้ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าพระพิฆเนศองค์นี้นะครับงดงามมากๆแต่ก็มีน้ำหนักมากเช่นกันครับในวันนั้นนะครับพอทีมงานนะครับของโรงหล่อเนี่ยยกลงมาตั้งที่หน้ากุฏิของหลวงปู่ครับผมกับพี่อาจารย์ป๋าเนี่ยนะครับก็ช่วยกันครับยกพระพิฆเนศองค์นี้นะครับซึ่งหนักกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลครับเนื่องจากเราไม่มีรถลากนะครับเราไม่ได้มีเครนเลยเราใช้วิธีแมนนวลก็คือใช้ไม้นะครับรองที่ฐานพระพิฆเนศแล้วก็ช่วยกันดันครับโอ้โหผมบอกเลยนะครับทุกคนเนี่ยนะครับใช้แรงกันสุดชีวิตแต่เนื่องด้วยพระพิฆเนศเนี่ยหนักกว่าสามร้อยกิโลครับเป็นอะไรที่ยากมากกว่าที่เราจะเข็นไปได้ทีละคืบทีละนิดทีละนิดครับหลังจากนั้นนะครับผมกับพี่อาจารย์ป๋าก็เลยยกมือนะครับอธิษฐานต่อองค์หลวงปู่พระมหาศิลาครับแล้วก็อธิษฐานต่อองค์พ่อพิฆเนศครับขอให้เราเนี่ยนะครับช่วยกันนำพาองค์พระพิฆเนศเนี่ยครับไปที่จุดอันเหมาะสมได้สำเร็จด้วยเถิดเพราะตอนนี้นะครับเรี่ยวแรงของทุกคนเนี่ยแทบจะไม่ไหวแล้วครับพอเราอธิษฐานเสร็จเราก็ได้กำลังใจครับปรากฏว่าก็มีจิตอาสาครับโอ้โหมีพี่น้องที่ใจงดงามมากแล้วพอมีคนมาช่วยพระพิฆเนศที่หนักกว่า สามถึงสี่ร้อย กิโลกรัมก็สามารถเข็นได้สำเร็จอย่างนี้ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ยุง
ท่านหนักมากท่านหนัก เอ่อเป็นโลหะทองเหลืองห้าร้อยกิโลกรัมดังนั้นหนักแน่นอนครับ เดี๋ยวจะมีพี่น้องมาช่วยกัน
ถ้าคนช่วยดันมันก็ได้ฟิวลูกกิ้งเดี๋ยวพื้นท่านเสีย ฮะเดี๋ยวกลัวพื้นท่านเสีย
ลูกกิ้งเหรอ
ไม่ลูกชายจะเอาลูกกิ้งใส่
ได้นะ หนึ่งสองสาม เออ
โอ้โห เทวดามาให้
เอาพี่เอา สาธุบารมีหลวงปู่ศิลา เออโอ้โหเหาะเลยพ่อ เหาะเลยพ่อคเนศเหาะเลย เหาะเลย เหาะเลย โอ้ขอบคุณมาก สุดยอด นักบุญมาช่วยกัน อึ๊บ อึ๊บ อืมนี่แหละ ภูมิปัญญาชาวบ้านช่างเทคนิค อึ๊บ
คิวแรกเลี้ยวเลย เลี้ยวหันหลังครับ พักหายใจแป๊บนึง
<laughs> ถวายหลวงปู่ครับ ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย
การเอาไว้นอกผมเลยไว้ในผม
ไว้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์พัดลมก่อน
ได้ได้ได้ เอาอีกเชือกนึง
<laughs> เอานักกล้ามนักกล้าม
สำเร็จไหมหนึ่งสอง
ไป โอ้โห เหาะเลย สุดยอด
เอาให้สำเร็จนิดเดียว
สุดยอดสุดยอด
คิ้วล่างหมุน
สาธุ
เอาข้างเข้าเอาข้างเข้าเอาข้างเข้า
อ๋อ
เอาขึ้นยังไงอ่ะ
อ่ะดึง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 อีกดึงอีกหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเอาทำไมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นได้เดี๋ยวก็ใช้ลูกกิ้ง อ่า
แดงก็มีลูกกิ้ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ใช้ลูกกิ้งแล้วก็กิ้งมาจะหันให้ตรง พ่อหันให้ตรงนี้ก่อนไหมแล้วก็กิ้งขึ้นไปอย่างนี้ คิว หันให้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นอย่างนี้
ต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนที่มีน้ำใจช่วยเรานำพระพิฆเนศองค์นี้มาประดิษฐานนะครับที่วัดของหลวงปู่พระมหาศิลาได้สำเร็จขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับและในวันต่อมานะครับเราก็ได้นำนะครับพระพิฆเนศองค์นี้ถวายแก่หลวงปู่พระมหาศิลาในวันฉลองอายุวัฒนะครับซึ่งพระพิฆเนศองค์นี้นะครับจะประดิษฐานนะครับอยู่ที่ข้างๆกุฏิหลวงปู่และในอนาคตนะครับเมื่อวัดสวนธรรมปีติวัดของหลวงปู่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับพี่ป๋านะครับแล้วก็สานุศิษย์ทุกคนก็ตั้งใจนะครับจะไปสร้างศาลให้องค์พ่อพิฆเนศนะครับที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มอบพรแห่งความสำเร็จให้กับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่มาทำบุญที่วัดหลวงปู่ในอนาคตครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ ช่วยกันยก นะครับ องค์นี้เป็นทองเหลืองนะครับน้ำหนักกว่าห้าร้อยกิโลกรัมนะผมอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะส่วนเศียรเนี่ยเป็นทองคำแท้นะครับใส่ทองคำแท้ไปแล้วก็หน้าตักเนี่ยสามสิบสองนิ้ว นะครับ คือหน้าตักประมาณเท่าคนจริงนะครับสามสิบสองนิ้ว แต่ด้วยพระวรกายที่ใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ดูแบบองค์ท่านเนี่ยใหญ่สมบูรณ์นะครับยุงเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นปางอะไรครับพี่ปัด
อันนี้เป็นนั่งบัลลังก์ประทานพรก็อำนาจเรื่องอำนาจตำแหน่งหน้าที่การงานวาสนาความสำเร็จความมั่นคงนะครับยุงเสร็จแล้ว
โอเค
นะครับนี่ผมกับโปรดิวเซอร์ยุงก็ได้ร่วมหล่อมาถวายหลวงปู่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถวายกันนะครับ เนื่องในวันอายุธนมงคลหลวงปู่พระมหาศิลานะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นเทวดาองค์หนึ่งที่ เรียกว่าเสด็จมาช่วยพระศาสนาก็แล้วกันนะครับอยากให้มีกุศโลบายธรรมในแบบนั้นแล้วก็อยากดึงศรัทธาสาธุชนคนที่รักพระพิฆเนศมีเยอะอยู่แล้วนะครับมาตรงนี้ก็จะได้ขอพรพระพิฆเนศด้วยช่วยสร้างวัดหลวงปู่นะครับผม
และที่สำคัญนะครับสิ่งที่มากกว่าการนำพระพิฆเนศองค์นี้มาถวายก็คือผมกับพี่ป๋าแล้วก็ญาติโยมทุกคนนะครับเราอยากจะมาถวายมุทิตาจิตนะครับอยากจะมาอวยพรหลวงปู่อยากให้ท่านนะครับธาตุขันแข็งแรงอยากให้หลวงปู่ท่านมีอายุยืนยาวครับอยากให้ท่านเป็นร่มโพร่มไทรให้กับพี่น้องชาวบ้านทุกคนทั่วประเทศเพราะผมเชื่อนะครับว่าความเมตตาของท่านเนี่ยแหละครับจะเป็นกำลังใจจะเป็นศรัทธาให้พวกเราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิตของทุกคนครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้นะครับผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำสอนของหลวงปู่พระมหาศิลาที่สอนผมและเป็นคุณธรรมแห่งความสำเร็จสำเร็จสำเร็จนั่นก็คือมันหามันทำและมันทานใครทำได้ตามที่หลวงปู่ท่านสอนไว้ขอให้รวยรวยล้านล้านเจริญในอาชีพการงานของทุกท่านนะครับสาธุครับ